Miss Wheelchair Thailand 2025 เดินหน้าสู่รอบสัมภาษณ์พร้อมเก็บตัวสู่รอบตัดสิน เผยโฉม 12 สาวแกร่งผู้เข้ารอบสุดท้าย Miss Wheelchair Thailand 2025 เวทีประกวดหญิงพิการหนึ่งเดียวในไทย พร้อมตัวเต็งที่สังคมจับตามอง เวที Miss Wheelchair Thailand 2025 ประกาศรายชื่อ 12 ผู้เข้ารอบสุดท้าย ที่ผ่านด่านสัมภาษณ์มาได้อย่างสง่างาม ท่ามกลางเสียงชื่นชมจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ และเสียงสนับสนุนจากผู้คนทั่วประเทศ ถือเป็นเวทีประกวดสำหรับผู้หญิงพิการที่ใช้รถเข็นเวทีแรกและเวทีเดียวของประเทศไทย ในขณะนี้ ซึ่งไม่ได้มุ่งเน้นเพียงความงามภายนอกเท่านั้น แต่ให้ความสำคัญกับศักยภาพ ทัศนคติและความสามารถในการเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้อื่นด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นการประกวด Miss Wheelchair Thailand นะคะในรอบสัมภาษณ์ค่ะก็คือจะเป็นการคัดเลือกจาก 16 คนนะคะในรอบที่แล้วจากภาพถ่ายมาเจอตัวกันเป็นๆในวันนี้นะคะแล้วก็จะมีการสัมภาษณ์เนี่ยแหละค่ะแนะนำตัวเองแสดงความสามารถพิเศษแล้วก็มีการตอบคำถามกรรมการค่ะ
ค่ะวันนี้รอบต่อไป
ค่ะวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความสามารถพิเศษแล้วก็เรื่องของบุคลิกภาพนะคะอันนี้เนี่ยก็วันนี้จะเป็นเกณฑ์การให้คะแนนที่แบบเยอะกว่าคนอื่นแล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นการตอบคำถามจะเป็นเรื่องของไหวพริบเลยค่ะแล้วก็เป็นเรื่องของ การมีส่วนร่วมในการทำประโยชน์เพื่อสังคมนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการให้คะแนนเหมือนกันค่ะหลังจากวันนี้ปุ๊บนะคะก็จะไปเก็บตัวที่ระยอง3 วัน 2 คืนค่ะแล้วก็จะมีการอบรมบุคลิกภาพมีการอบรมสอนแต่งหน้าทักษะชีวิตต่างๆไปเดินทางท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะกลับมาเพื่อที่จะขึ้นประกวดในวันตัดสินค่ะวันนั้นก็จะมีสาวงามนะคะที่ได้รางวัลผู้ชนะเลิศเป็น Miss Wheelchair Thailand ค่ะงานรอบ final เนี่ยนะคะก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 21 มิถุนายนนะคะที่ Paradise Place แห่งนี้นะคะเวลาบ่ายโมงค่ะก็เรียนเชิญทุกคนนะคะที่สนใจอยากเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงพิการในสังคมวันนี้นะคะก็มาเชียร์กันได้ค่ะ วันนี้น่าจะมีหลายคนนะเป็นด้อมนะ มีอย่างน้องฝ้ายเมื่อกี้นะคะก็มีด้อมนะมีคนติดตามนางเยอะเลยแล้วก็หลายคนค่ะมีด้อมมีแบบเป็นผู้สนับสนุนนะแบบพวกสนับสนุนเครื่องแต่งกายเครื่องแต่งหน้าค่ะมาเลยวันนี้ หลังจากนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คืออยากจะ ทำอะไรเพื่อสังคมอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าก็กำลังคิดกันอยู่อะค่ะว่าจะทำอะไรดีแต่ว่าก็คือคิดว่าอยากจะทำแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการประกวด Miss Wheelchair Thailand เนี่ยอยากให้มีทุกปีค่ะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยน่าจะมีการสานต่อแล้วก็ไปทำอะไร ให้มันเป็นประโยชน์สำหรับผู้หญิงพิการ ที่เขาอยากได้โอกาสอีกอะค่ะ จริงๆ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือก่อนอื่นเลยขอบคุณผู้สนับสนุนเนาะแต่ว่า มีเยอะมากแล้วก็ แต่ว่าคือเนื่องจากว่าเราเป็นปีแรกนะคะก็ยังหลายๆท่านก็ยังแบบรอดูเชิงเราอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้นะเพชรคิดว่าหลายๆท่านน่าจะเห็นแล้วนะว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับผู้หญิงพิการจริงๆนอกจากนี้จริงๆแล้วเนี่ยอยากขอบคุณสื่อมวลชนด้วยเพราะว่า ขอบคุณที่เห็นคุณค่าในงานนี้แล้วก็ขอบคุณที่มาทุกรอบมาเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกรอบนะคะจริงๆก็ขอบคุณจริงๆค่ะ สามารถไปติดตามได้ที่ Miss Wheelchair นะคะเป็นแฟนเพจใน Facebook Fanpage ค่ะก็สามารถเข้าไปติดตามได้แล้วก็มี TikTok ด้วยนะในชื่อว่า แบ่งปันจากล้อหมุนนะคะก็สามารถไปติดตามได้ค่ะ